วันนี้ยังอยู่ในภารกิจตามห้าป้าบุญเจือเอียดแก้วครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนปรึกษาถุงขายวันนี้เป็นวันที่สิบแปดแล้วครับที่ป้าเจือซูนไปนะ วันนี้เราลบมาตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่เราได้เข้าไปที่ต้นไทรแล้วก็มาเจอสถานการณ์แปลกๆก็คือต้นไม้เลื่อนขว้างทางอยู่ถึงซ่องครั้งซ่องคราเดี๋ยวไปทัดย้อนคลิปให้ไปเห็นบรรยากาศในค่ำคืนนั้นแหละก็วันเที่ยงของอีกวันหนึ่งนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันก็หลงติ้นไม่ไหวเลยนะ
ก็ไปงาน
แม่มันก็ไปตามมาแล้ว
งานแต่งงาน นะครับอยากเบาแล้ว ที่เป็นหนังมาทั่วแล้วต้องรอ
นอนอย่างเจ็บ
นั่งไปไปยุดเดียว รถเกือบ พุทธิพาดู
กิ่งไม้กว้างเลยพี่ตัด
เดี๋ยวเราจะจริงไหมฮะ
ยกโหลนมาวะ
เรื่อยๆไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้เรียนอย่างนี้
เออ ยกได้ไหมเกินยก โดม ไม่อยู่เนาะบง ต้องเดินโอ้มันลมต่างต้นเลย
นี่เดี๋ยวนี่ตอนนี้เลยตอนนั้นครับเลยนี่คุยได้นะวะ
มันนักต้องต้องต้น
นี่ตัวเร็ว
ตรงนี้
นี่เกลียวนี่เกลียวบัง
โอ้วิทนะ ไม่เดินกว้างตั้งเลยครับ ไปไม่ได้ เพราะว่าเจ้าตีเจ้าตั้งครับต่างฟ้าแต่พอดีว่าไม่เดินดักอยู่พอดี ต้องช่วยกันตัดก่อน
อายุตานี้ตานี้ตานี้ตาเดียว
ต่อ ลาวพิตัด
ต้นไม้เล่นเลยล่ะครับ
สีเดิมเลยครับ
นี่ เราอีก้าวเด็กก่อไส้ตั้งแต่ไปแอนแต่ไปทำซื้อทำพัดเลยแต่ก่อไส้นะตั้งแต่เหล็กขึ้นเรามาจริงแล้วที่จ้องเลือกกลางคืน เรามาหลายคนต้นไม้ต้นใหญ่เล่นปันนี้เลยซึ่งแต่วันนี้ มากลางวัน ตีเดิมเลยครับ
นี่ตอนนู้นอย่างตั้งอยู่เลยเนาะปีแมว
มา นะจริงตีเดียวเลย แต่ อะไรแกคนน้อยจังหวะเนี้ยเขาให้จริงนะ
นี่แหละครับร่องรอยของต้นไม้ที่เล่นนะตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาตัดทางในที่เป็นเส้นทางของเจ้าหน้าที่นะชาวบ้านถ้าไม่มีภารกิจจำเป็นก็ไม่สามารถเข้ามาได้คือเป็นเส้นทางที่จะ เข้าไปที่ใต้ของสะพานเรือนหยอดไม้ตรงนี้จากสำนักงานประมาณหนึ่งโลเข้ามาถึงก็วันก่อนมีต้นไม้เลื่อนกว้างทางอยู่ ปีสิบสองเลือกกลางคืนนะท่านผู้ชมนึกภาพเราจะไปเตะต้นไทรซ้ำค่ามีต้นไม้เลื่อนกว้างทางอยู่นี่คือต้นเรก ต้นเรกนี่สักตอนนี้นะก้นโอบไม่ไก่รอบก้นนะที่อันนี้ตอนที่สอง นี่คือตอนตอนที่สองถึงเล่นตอนประมาณเที่ยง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 ของอีกวันหนึ่งนะก็คือช่องกลางช่องข้าที่เดิมโป๊กเลยก็คือตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละ นี่ปลายไม้แต่นี่ เนี่ยวันนั้นเรามาดีวันแรกที่ต้นไม้ใหญ่เล่นนั้นเรามาไล่คนประมาณสิบละคนพาน้องเต้นที่เป็นจิตสัมผัสเพื่อข้าไปที่ต้นไทรนะที่ร่องเรือถึงกาลุงเจ้าประมาณเที่ยงเที่ยงของอีกวันหนึ่งก็เราเข้ามาอีกที่ซึ่งมีแฟนรายการหลายๆคนพอเห็นคลิปก็แนะนำว่าพิทัศน์เขาพยายามบอกอะไรบางอย่างไม่บางคนว่าให้ไปห้าบริเวณที่ปลายไม้เลื่อนไปก็คือปลายไม้นี่จะเลื่อนไปทางติดเนื้อเลื่อนไปทางติดเดียวเลยต้นไม้ ซึ่งการนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ที่นะครับคลิปนี้อยากให้ช่วยกันวิเคราะห์ที่ว่าเขาพยายามจะซื้ออะไรเพราะว่ามันถ้าวนเดียวมันมันเออคิดว่าต้นไม้จะปลวกหรือมันจะพัดต่างๆที่ลมไม่พัดนะนะคือนั่นนะหรือว่าเป็นความบังเอิญอะไรบางอย่างเดี๋ยวมาเลยตอนตอนใหญ่นี่ ถ้าสังเกตบริเวณโคนนั้นนะคือหักโคนเลยแต่ว่ารากรากไม่ได้ขึ้นมานะหักเกี่ยมโคนซึ่งกับตอนเล็กตอนนี้นี่เขาจะโยแก่ๆกันซึ่งโยปลาหน้าของตอนใหญ่นี่ถ้าว่าตอนใหญ่นี่เล่นก็จะต้องชนตอนเล็กนี่เขาอาจจะเล่นปลอมๆกันได้แต่ว่านี่ตอนใหญ่เล่นก่อนแล้วก็ตอนเล็กเล่นตามหลังมา นี่แหละครับความแปลกเหมือนกับว่าเขาจะพยายามสื่ออะไรนะอยากให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์ที่เพราะว่าในญาติญาติในบรรดาที่มันเราก็ช่วยกันคิดไปต่างๆนานาจนว่าวันนี้อดใจไม่ไหวที่จะต้องพาคณะพาทีมมาเดินสำรวจในรัศมีสักหนึ่งโลของบริเวณนี้หรือว่าบริเวณที่ปลายไม้ตอนนี้หักเล่นชีไปนะคือชีไปทางทิศเหนือวันนี้พิทัศน์อยากจะฝาก เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ที่แลกคลิปนี้อยู่นะครับใครที่ใจบุญนะเพราะว่าตอนนี้ให้นึกภาพเลยครับแม่ให้ญาติให้สิบแปด สิบเก้าวันแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าชาวบ้านก็ห้าเช้ากินค่ำเวลาคนมาช่วยห้าช่วยไรก็ก็ต้องมีน้ำมีไรเลี้ยงน้อยๆใช่ไหมครับก็ต้องเลี้ยงคนเล็กๆน้อยๆซึ่งมี เอฟ ซี ใจบุญช่วยกันเข้ามามั่งแล้วนะครับน่าว่าจะเห็นคลิปก่อนหน้านี้พี่ทัศน์ก็ได้ให้เลขของปีแมวไปนะครับนะถ้าใครอยากจะช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆให้กับชาวบ้านได้เชิญน้ำเชิญข้าวเชิญอะไรกินกันนะในการช่วยกันค้นหาในครั้งนี้ก็ช่วยกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวพี่ทัศน์จะขึ้นเลขตรงนี้ให้นะเป็นเลขของผีแมวผีแมวนี่คือน้องชายของป้าบุญเจือยัดแก้วแหละครับเป็นกำลังหลักเป็นผู้นำทางในการค้นหาป้าเจือในครั้งนี้เป็นกำลังใจกันต่อครับถ้าใครที่ว่าพอมีกำลังก็ช่วยเหลือกันได้นะครับนะไม่รู้ว่าจะเจอวันไหนแต่หวังว่าจะให้เจอเร็วๆนี้หรือว่าจะให้เจอวันนี้เลย นะเพราะว่าชาวบ้านอะไรก็ญาติๆเขาก็เราไม่ได้ทำงานทำการกันแล้วใช่ไหมครับคือต้องมาตามหาป้าบุญเจือก็ค่อยเจอนะวันนี้นะอยากให้ทุกคนช่วยอธิษฐานช่วยส่งกำลังใจช่วยส่งกำลังกายมาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสำหรับพวกเรา กำลังใจจากแฟนรายการที่ให้เข้ามาก็เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆทำให้ผมและก็ทีมงานได้มีแรงออกมาเดินป่ามาบุกป่ามาช่วยกันตามหานะครับนะขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับญาติๆของผู้สูญหายด้วยนะครับนะและก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตปันปื้อเดี๋ยวคอยมาแจ้งรายงานข่าวกันเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะรายงานข่าวให้ทุกคนได้อัปเดตกันทุกวันเลยเดี๋ยวก็อนุญาตไปเดินตามหาป้าบุญเจือในบริเวณรอบๆรัศมีของแต่ต้นไม้เล่นก่อนนะ
ว่าวิ่งก็มึงหนาว เนี่ยธรรมชาติสร้างเลยนะ